สวัสดีครับ หัวข้อนี้ผมจะขอพูดถึงเทคนิคในเชิงลึกนะครับ ในการแทนที่ VPN เข้ากับ Leased Line หรือ Frame Relay ที่มีอยู่นะครับ อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่า ผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ต ไอ เอส พี นะครับ ให้บริการสาย Leased Line หรือ Frame Relay กับลูกค้าในการเชื่อมโยงเครือข่ายจากฝั่งหนึ่งไปหาอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเสถียรภาพสูงมากนะครับ downtime น้อยมากๆนะครับ และแต่ก็มีค่าใช้จ่ายสูงตามมาด้วยเช่นเดียวกันนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยก็แต่ละที่เนี่ยก็จะไม่ต่ำกว่า หมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น ประมาณนี้ได้นะครับ สายสัญญาณหนึ่งเส้นนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าเราจะแทนที่นะครับ Leased Line หรือ Frame Relay ด้วย VPN ได้อย่างไรนะครับ ขั้นแรกเนี่ยต้องบอกก่อนว่าพื้นฐานของ VPN ก็คือการใช้อินเทอร์เน็ตที่มีอยู่เชื่อมโยงเครือข่ายจากฝั่งหนึ่งนะครับ ไปหาเครือข่ายอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ ทีนี้คอนเซปต์ของการที่จะทำให้ระบบเครือข่ายตรงนี้เนี่ยมีเสถียรภาพดีได้เนี่ยองค์ประกอบแรกนะครับ ก็คือต้องทำให้อินเทอร์เน็ตมีเสถียรภาพก่อน ปัจจุบันนะครับ เอ ดี เอส แอล ที่ให้บริการในเมืองไทยไม่มีเจ้าไหนนะครับที่การันตีว่าระบบเขาสามารถออนไลน์ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่นะครับเราสามารถ redundancy ระบบนะครับ มีการทดแทนระบบเพื่อที่จะให้ระบบเนี่ยมีเสถียรภาพดีขึ้นได้นะครับ ต้องประกอบด้วยองค์ประกอบสองอย่างนี้นะครับ องค์ประกอบแรกนะครับคือสายสัญญาณนะครับ สายสัญญาณนะครับจะต้องใช้ carrier สองเส้นนะครับคำว่า carrier หรือ media นะครับ ในบ้านเราเนี่ยมีผู้ให้บริการ media อยู่ไม่กี่เจ้านะครับ ยกตัวยกตัวอย่างเช่น ที โอ ที นะครับ ที ที แอนด์ ที นะครับ เอ ดี ซี นะครับ แคท นะครับ และ True เป็นต้นนะครับ ทีนี้เมื่อ เมื่อเรามีไอตัว carrier สองเส้นแล้วนะครับ อินเทอร์เน็ตนะครับ ก็ควรจะมีสองเส้นด้วย เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้ในแง่ของการทำงานจริงนะครับ เวลาที่ปกติแล้วเนี่ย อินเทอร์เน็ตเส้นดึงเส้นใดเส้นหนึ่งล่มเนี่ย อีกเส้นหนึ่งก็ยังทำงานได้อยู่นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ถ้าสมมุติว่าคุณใช้สายของ ที โอ ที นะครับ ทั้งสองเส้นเลยนะครับ เส้นหนึ่งใช้อินเทอร์เน็ตของ ซี เอส Info นะครับ อีกเส้นหนึ่งใช้อินเทอร์เน็ตของ iNet ประเทศไทยนะครับ ทีนี้ ถ้าสมมุติว่า gateway สองตัวมันไม่ล่มเนี่ยไม่มีปัญหา ล่มไม่พร้อมกันไม่มีปัญหา แต่โดยโดยปกติแล้ว ที โอ ที เนี่ยเวลาล่มมันจะล่มทั้งโครงข่ายเลย นะครับ ก็คือขอให้มี carrier สองเส้นนะครับ แล้วก็ใช้ gateway อินเทอร์เน็ตสองเจ้าด้วยนะครับ หากเป็นเช่นนี้แล้วนะครับ วี พี เอ็น ของคุณจะมีเสถียรภาพเทียบเท่า Leased Line หรือ Frame Relay เลยทีเดียว นะครับ ทีนี้เรามาดูหลักการของตัว VPN Backup กันก่อนนะครับ VPN Backup นะครับ ลักษณะการทำงานเนี่ยก็คือว่าเส้นจะมีการเชื่อมต่อนะครับไปยังสำนักงานใหญ่ นะครับ เส้นใดนะครับเส้นหนึ่งนะครับถ้าล่มนะครับ อีก WAN หนึ่งนะครับจะ connect มาที่ VPN server อีกตัวหนึ่งทันทีนะครับ หรืออาจจะเป็นตัวเดียวกันก็ได้ นะครับ ทีนี้ เราลองมาดูกันนะครับว่าในการ ใช้ VPN Backup เนี่ยทำได้อย่างไรไม่ยากนะครับ ก่อนอื่นนะครับ คุณต้องเอ่อเปิด VPN dial dial in นะครับที่ฝั่งสำนักงานใหญ่ก่อนนะครับ ณ ปัจจุบันนะครับผม ทำ VPN dial in เอาไว้อยู่ สอง ตัวนะครับ คือ เปิด dial in เอาไว้นะครับ ไอ พี router จะเป็น kwmansion dot home ip dot net นะครับ อีกตัวหนึ่งจะเป็น kw สองเก้าหนึ่งศูนย์ dot home ip dot net นะครับ ซึ่ง ไอ พี ทั้ง สอง ตัวนี้เนี่ย register กับ Dynamic ดี เอ็น เอส เอาไว้นะครับ แล้วก็ ทั้ง สอง ตัวเนี่ยเปิด VPN dial in เอาไว้นะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับว่าการกำหนด VPN Backup ทำยังไงนะครับ ขั้นแรกนะครับ คุณเข้าไปที่เมนูที่ชื่อว่า LAN to LAN นะครับ จากนั้นนะครับเข้าไปสร้างโปรไฟล์ขึ้นมา หนึ่ง ตัวนะครับ ซึ่ง โปรไฟล์แรกนะครับผมสร้างชื่อว่า ที วัน นะครับ คลิก enable this profile นะครับ เลือกให้นะครับ VPN อันนี้นะครับออกที่ WAN ขา หนึ่ง ช่องเดียวนะครับ จากนั้นนะครับ คลิกที่ dial out นะครับ เลือก always on นะครับ จากนั้นนะครับ หัวข้อไหนไม่เกี่ยวไม่ต้องไปเซตมันนะครับ dial dial out setting นะครับ เลือกเป็น พี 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 ที พี นะครับ server ไอ พี นะครับ ผมเลือกเป็น kwmansion dot home ip dot net นะครับ ดูที่ network diagram อีกทีหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ kwmansion dot home ip dot net นะครับ แล้วก็ใส่ username นะครับ ใส่ password นะครับ ด้านล่างนะครับ ที ซี พี พี network setting นะครับ R I P direction นะครับ ผมเลือก ที เอ็กซ์ slash อาร์ เอ็กซ์ both นะครับ ตรงนี้สำคัญนะครับ Network สองฝั่งจะเห็นกันครบทุกเครื่องหรือไม่นะครับ ขึ้นอยู่กับการใส่ routing ตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้ต้องใส่เป็น subnet address ของสำนักงานใหญ่ ซึ่งสำสำนักงานใหญ่ลองดูนะครับ เป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดสิบ เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ ทีนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ โปรไฟล์ที่หนึ่งนะครับ ย้อนกลับไปนิดนึงนะครับที่ Network Diagram นะครับ เวลาเราสร้าง Dial in ขึ้นมา หนึ่ง ตัวเนี่ยนะครับ เราก็ควรจะนะครับ add ในส่วนของตัวนะครับ ลองดูที่ Dial in ที่ผมสร้างขึ้นมานะครับ วี พี เอ็น นะครับ ในส่วนของ Dial in เนี่ย เราก็ควรจะ ใส่ subnet address นะครับของ Network ฝั่งสาขาที่จะ connect เข้ามาด้วยนะครับ เพื่อที่จะให้ route หากันได้ถูกต้องนะครับ ในกรณีที่เชื่อมโยง สอง สาขาเนี่ย ถ้าไม่ใส่ค่าตรงนี้เนี่ย ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่ว่าถ้าเชื่อมโยงมากกว่า สอง สาขาแล้วเนี่ย ตรง Remote Network ไอ พี ตรงนี้เป็นสิ่งจำเป็นต้องใส่นะครับ ทีนี้ย้อนกลับไปอีกทีหนึ่งนะครับ ผมให้ดูในส่วนของตัวโปรไฟล์ช่องที่ สอง นะครับ วี พี เอ็น Dial out ช่องที่ สอง นะครับ ผมตั้งชื่อโปรไฟล์นะครับเป็น ที ทู นะครับ Enable this profile นะครับกำหนดให้ วี พี เอ็น อันนี้นะครับ เชื่อมต่อผ่าน WAN สอง อย่างเดียวนะครับ เลือกคลิก Dial out นะครับ คลิก Always on นะครับ จากนั้นนะครับ Dial out setting นะครับ เลือกเป็น พี พี ที พี นะครับ ใส่ username ใส่ password นะครับ ผมใส่ ไอ พี ของเราเตอร์ฝั่งปลายทางไปนะครับ ลองดูที่ตรงนี้นะครับ ลองดูที่ Network Diagram อีกทีนึงนะครับ เค ดับเบิลยู สองเก้าหนึ่งศูนย์ เห็นไหมครับ เค ดับเบิลยู สองเก้าหนึ่งศูนย์ ดอท โฮม ไอ พี ดอท เน็ต นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวดูข้างล่างอีกนิดนึงนะครับ เลือก R I P Direction นะครับ ที เอ็กซ์ สแลช อาร์ เอ็กซ์ นะครับ Remote Network ไอ พี นะครับ ใส่ Subnet Address ของ Network ฝั่งปลายทางที่ Connect เข้าไปนะครับ ทีนี้ลองดูที่ Network Diagram นะครับ ลักษณะการทำงานนะครับก็คือ สองเก้าหนึ่งศูนย์ ทางฝั่งสาขานะครับ เวลาที่ทำงานปกตินะครับ ก็จะยิง วี พี เอ็น ช่องที่หนึ่งนะครับ มาที่เราเตอร์ตัวที่หนึ่งนะครับ ถ้าฝั่งใดฝั่งหนึ่งล่มนะครับ ไม่ว่าฝั่งนี้ล่ม หรือว่า WAN หนึ่งฝั่งนี้ล่มนะครับ WAN สองนะครับ จะยิง วี พี เอ็น มาที่เราเตอร์ตัวที่สองทันทีนะครับ ลักษณะการทำงานจะเป็นในลักษณะเรียกว่าเป็น matrix แบบสมบูรณ์แบบนะครับ คือฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับ จะ backup อีกฝั่งหนึ่งเสมอนะครับ โยกย้ายถ่ายเทตามตามระบบที่ทำงานอยู่นะครับ <coughs> ขอโทษครับ ทีนี้นะครับเวลาที่เราจะกำหนด VPN Backup นะครับ เรามาที่เมนูที่ชื่อว่า VPN Trunk Management นะครับ เวลา add profile นะครับ เราก็ add profile เข้าไปนะครับ ตั้งชื่อ profile name นะครับ เลือกนะครับ เดี๋ยวผมเซตเป็น set set factory default นะครับทำให้ดูอีกทีหนึ่งกันละกันนะครับ ผมตั้งชื่อ profile name นะครับเป็น backup นะครับ จากนั้นนะครับ member นะครับ เห็นไหมครับ ผมเลือก profile name dial out ที่ทำไว้แล้วนะครับ ฝั่งสาขา ที วัน นะครับ แล้วเลือก ที ทู นะครับ จากนั้นคลิก add นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้ผมได้ VPN Backup ขึ้นมาหนึ่ง หนึ่งอันแล้วนะครับ ทีนี้เราเออลองมาทดสอบการทำงานสักนิดหนึ่งนะครับ ที่สำนักงานใหญ่นะครับ ผมมีเซิร์ฟเวอร์ตั้งเอาไว้อยู่ตัวหนึ่งนะครับ หนึ่งเก้าสองจุดหกแปดจุดสิบจุดสอง นะครับ ผมให้ดู ไอ พี นะของผมณปัจจุบันก่อนนะครับ ไอ พี ของผมณปัจจุบันนะครับเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดห้าจุดศูนย์ นะครับ ผมจะลอง ping ไปที่สำนักงานใหญ่นะครับ หนึ่งเก้าสอง นะครับจุดหนึ่งหกแปด นะครับจุดสิบ นะครับจุดสองนะครับลบ t ด้วยนะครับ เป็นการ ping ต่อเนื่องนะครับ ณ ปัจจุบันนะครับ มีการเชื่อมโยงเครือข่ายสมบูรณ์แบบแล้วนะครับ ทีนี้ณ ปัจจุบันนะครับ เชื่อมโยงเครือข่ายผ่าน ที วัน อยู่นะครับ ผมจะลองปลดสาย ที วัน ออกนะครับ ลองดูนะครับสักผมจะลองปลดสาย WAN หนึ่งของ สองเก้าหนึ่งศูนย์ ที่สาขาออกนะครับ network จะ down นะครับ จะไม่สามารถ ping เข้าสำนักงานใหญ่ได้นะครับ เห็นไหมครับ WAN สอง จะ up ขึ้นมาโดยทันที เห็นไหมครับ downtime น้อยมากนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับก็คือเป็นการใช้อินเทอร์เน็ต สอง เส้นนะครับทำ VPN Backup ซึ่งกันและกันนะครับ แล้วก็จะได้เสถียรภาพในการเชื่อมโยงเครือข่ายที่มีประสิทธิภาพมากนะครับ ที่จริงแล้วเนี่ยในการเชื่อมโยงเครือข่ายณปัจจุบันนี้เนี่ยมันสามารถถ้าเรียกเป็นภาษาชาวบ้านนะครับก็เรียกว่าสามารถที่จะปรับเปลี่ยนกระบวนยุทธกระบวนท่าอะไรต่างๆ ได้มากมายตามความต้องการของลูกค้าแล้วก็งบประมาณด้วยนะครับ หัวข้อนี้นะครับ ผมก็ขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ